ได้ใน TMN News Update ค่ะ
สนับสนุนโดย TMN High Speed Internet เร็ว แรง ไม่มีสะดุด ติดเน็ตดูเคเบิลฟรี
ที่มูลนิธิ HHN เพื่อเด็กไทย นางรัชดาชมจินดาผู้อำนวยการมูลนิธิ และนายสิโรเมธอัครพงษ์พาณิชย์รองผู้อำนวยการมูลนิธิ นายพิรุณน้อยอิ่มใจ ผู้จัดการศูนย์การเรียนรู้อาเซียน จัดกิจกรรมโครงการปฐมนิเทศนักศึกษากลุ่มเป้าหมายเด็กพิเศษ เด็กด้อยโอกาสในภาคเรียนที่ 2 โดยมีนางพิสมัยหลงเจริญ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางละมุง พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ร่วมทำกิจกรรมกับนักศึกษากลุ่มเป้าหมายพิเศษ เด็กด้อยโอกาสของทางมูลนิธิ HHN เพื่อเด็กไทยที่เดินทางมาร่วมงานกว่า 30 คนนางรัชดาผู้อำนวยการมูลนิธิเปิดเผยถึงโครงการส่งเสริมการเรียนการสอนของศูนย์การเรียนรู้อาเซียนที่มีแนวทางจะพัฒนาการศึกษาให้แก่เด็กๆได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้รับการศึกษาตามหลักเกณฑ์ลดปัญหาการก่อเหตุอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นต่อเด็กๆเพราะศูนย์การเรียนรู้อาเซียนแห่งนี้มีส่วนช่วยในการดูแลเด็กๆลูกๆหลานๆของคนงานก่อสร้างตามแคมป์คนงานต่างๆในเมืองพัทยาเป็นชาวต่างด้าวอาทิเช่นพม่ากัมพูชาเวียดนามลาวและเด็กไทยที่ด้อยโอกาสที่ผู้ปกครองไม่มีเวลาดูแลบุตรหลานให้เข้ามารับการศึกษาเข้าสู่ระบบให้มีความรู้ขัดเกลาสติปัญญานิสัยให้เป็นคนดีของสังคมโดยทางมูลนิธิหวังเพียงว่าให้เด็กเหล่านี้เติบโตเป็นคนดีและมีประสิทธิภาพโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโดยหลังจากเปิดกิจกรรมเสร็จสิ้นทางคณะครูกศน.อำเภอบางละมุงได้จัดให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันทำกิจกรรมเล่นเกมสันทนาการต่างๆเพื่อให้เด็กๆได้ละลายพฤติกรรมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะพร้อมให้โอกาสให้ความรู้เรื่องโครงสร้างหลักสูตรประถมศึกษาให้เข้าใจถึงหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติตัวอย่างถูกวิธี
เข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นโอกาสปีปุ๊บเราก็ได้วุฒิประถมศึกษาซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยเนาะที่เราจะได้รับที่น้องๆใส่ใจพิเศษ
นะครับ ประมาณนั้น ห้างานไปทำปุ๊บโอเคคะแนนเขียนประมาณนี้นะครับแต่ก็ แจ้งให้คุณน้อยทราบนะครับก็
ครับสำหรับเด็กข้ามชาตินะครับก็มีความยินดีขอต้อนรับท่านผอ.พิสมัยหลงเจริญผู้อำนวยการกศน.บางละมุงมากครับเข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้อาเซียนครับอันนี้ก็ความสำคัญกับเด็กกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ท่านผอ.ครับเป็นการแสดงความขอบคุณครับ
ค่ะต้องเรียนท่านผู้อำนวยการมูลนิธิท่าน คณะเจ้าหน้าที่นะคะมูลนิธิและก็คณะครูกศนของเรา สิ่งสำคัญนะคะสวัสดีและเนื่อง เรียนนักศึกษานะคะของเต็มรูปแบบนะคะ มาทำให้น้องๆได้รับความอบอุ่นนะคะ
3 2โอเคครับ
เดี๋ยวเชิญเด็กๆ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ 3 2
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวทางคณะคุณครูจะ ดังๆเลยครับสวยไหมครับ
คุณครูกศนวันนี้มาสี่ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกดูครับท่านคุณครูประกาศรายชื่อ คนที่เคาะอะไรก็ ที่มีพวกเราอยู่มีนักศึกษากศนที่นั่นเรื่องของการค้าการขายระหว่างประเทศ มีที่มาว่าเงินเหรียญนกหรือเงินผงแดงทรงเลิกทาสไม่ให้คนไทยเป็นทาสซึ่งกันและกันได้ รัชกาลที่ 9 ก็คือ ทรงประทานในเรื่องปรัชญา
ต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.ท่านรองแล้วก็ คณะกรรมการคุณครูทุกท่านจากทางสำนักงานกศน.ที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานปฐมนิเทศในวันนี้นะคะ เรื่องของ ศูนย์การเรียนรู้อาเซียนแล้วก็ได้เริ่มต้นมาเมื่อ
หลายปีที่แล้ว 6-7 ปีก่อนนะคะ แล้วก็มาถึงเรามีตึกนี้ขึ้นมา แล้วก็มาถึงที่สำนักงานกศน.บางละมุงได้กรุณา รับ ให้ท่านอาจารย์ทั้งสองท่าน มาเป็นครูสอนในออฟฟิศของเรา สิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นอะไรที่จริงๆป้าต่อยเรียนท่านผอ.แล้วก็ ท่านอาจารย์ทุกท่านจากกศน.เลยว่าเป็นสิ่งที่ ป้าต่อยรู้สึกประทับใจซึ้งใจ มากๆ หลังจากที่คุณน้อยเนี่ยมาแจ้งให้ทราบว่าท่านได้ตอบรับที่จะมาให้การอบรมให้ความรู้เด็กๆข้ามชาติเหล่านี้นะคะ อันนี้เนี่ยคือเวลาพูดแล้วเนี่ย ป้าขนลุกทุกครั้ง ท่านดูขนลุกสู้จริงๆ เพราะอะไรคะ เพราะว่าสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ทำที่อาจารย์มาสอนทุกๆวันอังคาร แล้วที่สำนักงานกศน.บางละมุงได้กรุณากับเด็กๆของมูลนิธิเนี่ย เป็นคุณูปการ ที่สูงส่งมากๆ ท่านรู้ไหมคะ เมื่อประมาณสัก 8-9 ปีก่อน ป้าเนี่ยไปบนถนน แล้วก็เห็นเด็กๆเก็บขยะ เห็นเด็กๆขอทาน เห็นเด็กผู้หญิงตรงแถวเขาพระตาหนักแม่เนี่ยมาพูดกับฝรั่งต่อรองราคาทำนิ้วทำมือ มัน heartbreak จริงๆกับเรื่องนี้ แล้วเด็กเหล่านั้นน่ะไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้เพราะเขาเข้าไม่ได้อย่าว่าแต่เด็กต่างด้าวเลยแม้กระทั่งเด็กในพัทยาเองเวลาจะเข้าโรงเรียนของเมืองพัทยาที่มีเป็น10 กว่าเมืองเนี่ยยากลำบากมากเหลือเกินแล้วรับภาษาอะไรกับเด็กต่างด้าวจะมีที่เรียนหนังสือ เพราะฉะนั้น
ที่โรงแรม A1 The Royal Cruise พัทยา นายนฤทธิ์ นิราม